สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม นะครับคลิปนี้ก็ ขึ้นแป้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนลืมไปเอาตั๋วมาเลยเปิดคลิปก่อนเลย นะครับเนี่ยเป็นแป้ง25 กิโลนะครับท่านผู้ชม ขึ้นท่ามกลางสายฝนครับฝนก็ตกครับพี่น้องนะครับ คุมผ้าเปียกไปเลยเปียกฮอดผมนะครับเปียกวันยอด เที่ยวนี้นะครับ กะว่าจะเอาเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะครับ หรือยังไงก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกียร์จะให้ลงไปอีกไหมนะครับ ออกมานะมือนี่ถึงฝนตกเข้าไปนี่แล้วมือนี่มีแต่แป้งเบิดเลยนะครับพี่น้อง นะครับเต็มไปด้วยคราบแป้งนะครับ ผมก็เลย เอาน้ำฉีดออกเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับสเตย์ ใส่เยอะหน่อยครับท่านผู้ชม ฝนกระตกครับ ฟ้าก็ฮ้อง นะครับ เมื่อกี้ก็ไปปล้นน้ำจาก รถ บริษัทค่าย สหราชนะครับ <laughs> ของเสีย ยังค่อยลืมซื้อแล้วเพิ่นเอาให้แพ็คหนึ่งนะครับเพิ่นแบ่งให้นะครับบ่ได้ปล้นหรอก ขอเพิ่นละครับ เพราะว่ารถก๊าซของเรามันไม่ได้น้ำนะครับรถน้ำมันเพิ่นนี่เวลาเพิ่นไปเติมน้ำมันเพิ่นนี่แถมน้ำให้นะครับ ก็เติมเทียละเป็นหมื่นผุนเนาะพี่น้องนะครับเพิ่นก็แถมให้แล้วนะ รถก๊าซก็จะเป็นโปรฟ้าฮ้อง นี่ครับฝนตกนะครับบรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกก็เดินทางก็ ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวพวกเราชาวรถบรรทุกนะครับ อย่าไปแห้งนะครับ ทางท้ายก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับแป้ง25 กิโล โอ้ตาก็สบายแท้ <laughs> ทางท้ายก็จะเป็นแป้ง25แป้ง25 กิโลก็จะล้าง2เส้นเหมือนเดิมเพราะมันไม่สูงนะครับ คือ1,180 ลูก นะครับที่ใส่ฝนก็ตกแห้งแถนะครับคือเป็นบ้าไม่ยางตากฝนแท้ นี่ของเจ้าสอนครับของเจ้าสอนอยู่ข้างนอกนะครับ จอดอยู่ข้างนอก ยังไม่ล่องครับเจ้าสอน น่าจะล่องวันใดกับบ่รู้กันนะครับเดี๋ยว ยังบ่รู้จักน้ำเพิ่นล่องมื้อนี้แหละบ่รู้ว่าเพิ่นนี่มายามใดเพราะว่าแป้งเพิ่นลงมื้ออื่นนะครับส่วนของผม ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ลงวันไหน นะครับ แต่ถ้าเกียบอกว่าลงวันที่7นะครับ วันที่6เป็นวันหยุดนะครับ ลงวันที่7ที่8นะครับสำหรับแป้งของผมนะ คันที่ผมใส่ขึ้นก็บ่รู้กัน ว่าท่านได้ไปเอาตั๋วมันก็บอกว่าถือเด้บางทีเขาเจ้า รถเขาเจ้ามาบ่ทันอย่างนี้เพิ่นก็อาจจะเอารถเฮาแทนอย่างนี้เป็นลงมื้ออื่น อย่างที่นะครับ เอาง่ายๆคือ เข้าเร็วไว้ดีที่สุดนะครับคือ มาถึง โรงงานให้เร็วที่สุดให้ได้คิวต้นๆไว้นะครับ จะเป็นการดี นะครับ จะเป็นการดี เพราะว่าเวลารถบ่ทันอย่างที่เพิ่นก็สแปร์รถเพิ่นก็ให้เฮาก่อนอยู่แล้วนะครับ เวลาคันอื่นที่เพิ่นมาบ่ทัน เพิ่นก็ให้เฮาคิวต้นๆเพิ่นให้เฮาก่อนอยู่แล้วน้องอีคิวก็อยู่บนรถครับ นอนหอก็ตื่น นะครับตอนนี้ก็ฝนตกก็เลยไม่ให้ลงมา ให้อยู่บนรถส่วน แม่ก็ไป ซื้อกับข้าวนะครับ ซื้อกับข้าวส่วนผมก็ ถ่ายคลิป <laughs> นะครับ ก็จะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับท่านผู้ชม จะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับตอนนี้ก็ เสี่ยอาร์ตก็เข้าไปใส่แล้วนะครับเสี่ยอาร์ตวอลโว่ของเรา เสี่ยอาร์ตแล้วก็ พี่ยาวนะครับ พี่ยาวก็ไปเข้าไปใส่เมื่อกี้นะครับช่างเข้าไป3 คัน ไม่รู้ว่าจะได้ใส่หมดไหมนะครับ อะไรลูก ฮะ เห็นหน้าดีๆดู ไปอย่างโทรศัพท์เล่นบ่ได้เตะไหนมาดูดิ ไหนเอาโทรศัพท์ให้ป๊าป๊าดิ เล่นได้บ่ ว่าหัวเพียนหาเด็กด่ากันอะไรมาเนี่ย อี ลูกหมาใบนมแม่มึงอันเดียวก็เล่นได้อยู่นั่นตัวนั่งลง เอา ไม่ต้องลงมาหรอกฝนตก มึนอยู่กับพ่อกับเมียแต่ว่าคันลงมาข้างล่างบ่สู้คนแต่ก็ดีกันแหละพี่น้องบ่อยากให้มันสู้คนหรอก ย่านมัน นั่นว่าใหญ่มันย่านคนหมดแหละครับ นี่ครับรถค่ายสหราชออกมาแล้วครับ1 คัน นี่ครับ
นี่โชว์เดียวไปยืนกินอะไรแบบกินขนมอ่ะนั่นนะ เวลากินไอติมไหม
อิหยัง
โชว์เดียวเวลากินไอติมอยู่ข้างกันค่ะ
ไปเอาตัวนะเวียงไง เออไปได้ไปเอาดอก คิวตื่นแล้วเด้อ
เอามาเดี๋ยวน้ำมัน
เอามันลงมาเอามันลงมาฝนตกไอ้เลยบอกมันลงมานะครับลักษณะแป้งนะครับให้ท่านผู้อู้ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ให้หมกแก๊บมาเดินแก๊บแก๊บ <laughs> ลักษณะแป้งก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็คือ เรียง4นะครับ จาก ความกว้างนะครับ4 1 2 3 4แล้วก็ยาว นะครับ จักขาผมก็ลืมนับน่าจะ23หรือเปล่าถ้าเป็นแป้ง50มัน22นะครับ22ขา แป้งลงวันไหนนะครับแป้งลงวันไหนน่าจะเป็นวันที่7ที่8นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะกลับบ้านเพราะว่าเสี่ยกึมมาบ้านอีกแล้วครับ เสี่ยกึมมาบ้านนะครับน่าจะไป กินลาบเป็ดกับเสี่ยกึมกับบอกว่าถือกัน นะครับปุ่นรถค่ายสาราดเดี๋ยว รอชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเขาเจ้ามาก่อนวันนี้มาจอดเอาให้จอดนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวให้รถเพิ่นลงมาก่อนนะครับ เป็นแป้ง50กิโลนะครับรถสหราช ตอนนี้เพิ่นไปเอาตั๋วอยู่ครับ เป็นแป้ง50กิโล ส่วนของผม25นะครับมันขึ้นได้ ขึ้น2อย่างครับ50ก็มี25ก็มีนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับว่าผู้ใดจะได้ลูกน้อยลูกใหญ่ ตรงนี้ก็แล้วแต่เสมียนเพิ่นอีกนะครับ ว่าสิพ่อช่วงหน้าบ่พ่อดอกว่าไว้เรื่อยๆนี่แหละ นะครับ โอ้พ่อดีกว่ามันนี่หลายนาทีนะครับเดี๋ยวให้เราลดลงมานี่ก่อน นะครับมาเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับไปกันเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับผม คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมดูท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ กับรถค่ายสาราชเดโชชัย <laughs> พ่อแม่นนั่น ใส่นั่นนะครับ พ่อแม่นนั่น ไอ้ค่ายทหารนะครับสหราชนะครับซื้อบริษัทเป็นนะครับตัวนี้เป็น Isuzu 360นะครับ GXZ สวยครับ รถใหม่เลยครับเนี่ย รถใหม่รถงามครับพี่น้อง นะครับ เป็นอีซูซุนะครับป้ายมหาสารคาม นะครับผม ใส่ไป หม่องเดียวกันบ่ลูกคือกัน ไปหม่องเดียวกันมาน่ะ ไปไก่เอียงก็ สุขสวัสดิ์ด้วยกันป่ะ เที่ยวนี้ไปสุขสวัสดิ์นะครับท่าเรือสุขสวัสดิ์ นะครับมีสเกิร์ตแล้วก็ เอียงก็เขาเอื้อนซุ่มล้อ ตัวนี้เพิ่นซื้อมาใส่ใหม่คือ มาน้ำรถเลยเนี่ย มันซื้อใส่เอาเถอะ สุดยอดดีแล้ว รถงามเลยวะ นี่ครับ360ครับรถน้ำมัน สวยงาม นะครับโอ้โทรศัพท์เปียกไปแล้ว มาดูบังฝุ่นท้ายครับ นี่ครับตัวนี้ บังฝุ่น เปียกไปแล้วค่อย พี่น้องเลย เพื่อท่านผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นดุมล้อใหญ่นะครับ เบรกจะดีกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ เบรก นี่นะครับ เมื่อกี้มันตัดนะครับ เบรก แกเหมือนกันนะครับดุมเบรก ใหญ่เหมือนกัน นี่ครับ กับของพนัสคล้ายๆกันเลยนะครับ ฝ้าเหลี่ยมแล้ว ฝ้าเหลี่ยมแล้วพี่น้องฝ้าเหลี่ยมแล้ว นี่ท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นแป้ง50 โลนะครับนี่ แป้ง50 โลของผม25ครับ ลักษณะจะเปียดออกข้างก็กันนะครับของผมจะเปียดออก นะครับของเพื่อนที่ขึ้นข้างรถเลยนะครับเสมอข้างรถนะครับเรียง3นะครับเรียง3ขา นี่ครับนี่ถุงหนึ่ง จากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ อีกถุงหนึ่งก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับอีกถุงหนึ่งก็ สุดนะครับ เป็น3ส่วนของผม4นะครับ หุ่นหัวมันเพิ่นเอามาส่งไหมพี่น้อง แจ๋ว เต็มรถหม้อกอก15 ตัน <laughs> น้ำหนักเต็มอัตรานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น1นี่นะครับ1ลูกที่1ลูกที่2ครับ ลูกที่3ครับลูกที่4ก็สุด นะครับก็เป็นเรียง 4ขา นี่3ขานะครับแต่น้ำหนักก็เท่ากันนะครับจำนวนลูกของผม 1,280 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น600 กว่า640นะครับให้เราคิวนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ